GPT ครับ Chat GPT เนี่ยเราจะใช้ภาษามนุษย์ทั่วไปในการคุย แต่การสั่งงาน AI เพื่อสร้างภาพเนี่ย โดยทั่วไปจะแนะนำให้มีหนึ่งชุดคำสั่งนะครับ ก็คือมีการแบ่งออกเป็น 3 ส่วน คือส่วนประธาน ว่าภาพนั้นเนี่ยเป็นภาพของอะไรนะครับ มีส่วนคำขยาย คำขยายก็คือบอกว่า ตัวประธานในภาพนั้นกำลังทำอะไรอยู่ อยู่ที่ไหนนะครับและสุดท้ายคือสไตล์ครับ หรือว่ารูปแบบทางศิลปะ เช่นเป็นภาพถ่าย เป็นภาพวาด เป็นมุมกล้องแบบไหนนะครับ ในการสั่ง AI ให้สร้างภาพเนี่ยถ้ามี 3 ส่วนนี้อยู่ในหนึ่งคำสั่งเนี่ย จะทำให้ได้ภาพที่ตรงความต้องการและพร้อมใช้มากๆนะครับ ติดอยู่ในการจราจรของกรุงเทพ วาดโดยแวนโก๊ะนะครับด้วยมุมกล้องแบบ medium shot medium shot เนี่ยคืออะไรเดี๋ยวเราไปดูค่อยไปดูกันนะครับ กฎหมายครับ ในเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับ เอาจริยธรรมของ AI ก่อนครับ ผมน่าจะพูดคำนี้ไปหลายครั้งในระหว่างที่เราเวิร์กช็อปกันนะครับไม่ง่ายครับ เพราะว่าเวลาอย่างกรณี Chat GPT หลายท่านก็ได้คุยกับ Chat GPT แล้วก็เห็นความเปลี่ยนแปลงว่า Chat GPT พยายามจะตอบเอาใจเรา เพื่อที่จะอยู่ให้เป็นนะครับ